ตอนนี้เรากำลังจะจับขยายตัวที่พี่นุ้ยกำลังไฮไลท์สีเหลืองตรงนี้ researcher นะคะ จะขยายให้ดูว่าเป็นไปได้ยังไงบ้าง แน่นอนพอเป็นคำนามเราก็ใช้วิธีแบบเดิมๆ ก็คือ 1 เอา adjective เข้ามาใส่ ซึ่งพี่นุ้ยบอกว่ามันยากนะเนี่ย หาคำ adjective หนึ่งตัวมาใส่เนี่ยต้องรู้ศัพท์นะเนี่ย เออบางทีเรายังนึกไม่ออกเลยนะ ทีนี้ต่อมาเราอาจจะใส่บุพบทก็ได้ ซึ่งในพี่นุ้ยก็นึกไม่ออกเหมือนกันจะใส่บุพบทอะไร นักวิจัยในมหาวิทยาลัยนี้อ่ะอย่างนี้ได้ โอเค ก็คือใส่ในเข้าไป ดังนั้นเนี่ย อันนี้พี่นุ้ยอาจจะเลือกวิธีนี้ ก็คือพี่นุ้ยเลือกที่จะใส่เป็น บอกว่านักวิจัยผู้ซึ่ง คือขยายเป็นซึ่งไปเลยว่าผู้ซึ่งมีความชำนาญเรื่องนี้มีความชำนาญเรื่องนี้ คือภาษาไทยอ่ะพูดได้เลยว่ามีความชำนาญเรื่องนี้ แต่จริงๆพอเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บ เห็นปะเราจะรู้ละว่าเราต้องใส่ who ถูกไหมคือมันคิดง่ายๆอ่ะ ก็คือประโยคอ่ะมันครบหมดแล้วเห็นปะประโยคเนี่ยตอนนี้มันวางมาครบหมดแล้ว มีประธานกริยากรรมครบหมดแล้ว ถ้าเราจะใส่กริยาเพิ่มตรงนี้เห็นปะเห็นไหมเราต้องมีตัวมาเชื่อมเห็นปะแล้วเราก็ต้องหาตัวเชื่อมให้มันตรงนะคะ คราวนี้พี่นุ้ยใช้ who นะคะ โอเค เป็น who has expertise แล้วเราจะใส่ this field ใช่ปะผู้มีความชำนาญเรื่องนี้ เราไม่สามารถใส่คำว่า this field ลงไปได้เลย เพราะอะไร เห็นไหมเนี่ยกริยา แล้วก็กรรม แล้วเราจะใส่คำนามเพิ่ม เราต้องทำไมบุพบท ซึ่งทุกคนคะ ทุกคนต้องเห็นเลยว่า expertise เนี่ย เราต้องใส่ in เห็นไหมก็คือจริงๆ อันนี้พอจะเดาได้อยู่ว่า เอ้ย ความชำนาญก็ต้องในเรื่องอะไรสิ แต่ทีเนี้ย ถ้าพี่นุ้ยไม่อยากแบบว่ามานั่งแบบว่าเขาเรียกว่าเดาไปเองต้องการแบบว่า คือเราเดาแล้วเราต้องมีหลักฐานในการยืนยัน เราก็ดูจากดิกเลยว่าใช่หรือไม่ใช่ นี่คือแบบการเก็บงานนะคะ ก็ใส่คำว่า expertise เข้าไป แล้วเราก็ค้นหาเลย เราก็จะออกมาว่าเขาจะเขียนเลยว่า expertise เนี่ยไปกับ in ประมาณนี้ นี่คือการเก็บงานนะคะ